สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามช่อง New Farmer เกษตรกรมือใหม่นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแรก ในรอบหลายๆเดือน อาจจะเกือบปีนะจำไม่ได้แล้วว่าคลิปล่าสุดลงไปตอนไหนนะครับ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ บัญชี มันหายไปนะครับ แล้วก็เพิ่งจะกู้กลับคืนมานะครับ พอดีมีพินจาก Google AdSense ส่งมาให้ผมได้ใส่พินนะครับ แต่ว่ามันมาตอนที่โฆษณาโดนตัดไปหมดแล้วเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ น่าจะเห็นส่งเมลมาว่า ช่องเหมือนถูกยกเลิกการสร้างรายได้ไปนะครับ ก็เลย มาแถลงการว่า ตอนนี้จะเริ่มทำใหม่แล้วนะครับ ต้องขอโทษ ผู้ติดตาม 3,000 กว่าคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้อัพคลิปมานานด้วยบริบทอาชีพที่เปลี่ยนไปนะครับ การทำคลิปเกี่ยวกับการเกษตรก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะครับ ช่วงนี้ก็อยากจะกลับมาทำใหม่ ก็ ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ ต่อไปก็คงจะทำคลิปเกี่ยวกับงานเกษตร แล้วก็เกี่ยวกับอาชีพบ้างนะครับ เพราะว่า มา ดูตอนนี้รู้สึกว่าการเกษตรก็พอจะเป็นอาชีพเสริมได้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออาชีพหลักเราก็ต้องมีนะครับ อาจจะ นำเสนอเรื่องของอาชีพด้านต่างๆนะครับ หลายๆอาชีพยังไงก็ต้องฝากติดตามทุกๆท่านด้วย แล้วก็ ขอโทษด้วยที่หายไปนานนะครับ ก็ เริ่มนับหนึ่งใหม่นะฮะปั้นใหม่ ปั้นชั่วโมงใหม่นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไม่สัญญาดีกว่าแต่ว่าจะพยายามหา งานเกษตรดีๆ อาจจะพาไปฟาร์ม อื่นๆ ไปหาดูเพื่อนๆ ดูพี่ๆ ที่เขาประสบความสำเร็จจากการทำเกษตรนะครับ มานำเสนอกันนะฮะยังไงก็ขอบคุณด้วยแล้วก็ฝากติดตามอีกสักครั้งนะครับผมขอบคุณครับ